Meta XR Thailand สวัสดีครับ อันนี้เป็นเคสที่ลูกค้าส่งซ่อมนะครับ เนื่องจากไม่สามารถต่อแอปพลิเคชัน Horizon ได้ โอเคครับ และนี่ก็เป็นอาการก่อนซ่อมนะครับ ก็คือตัว Meta Quest เนี่ยไม่สามารถเชื่อมต่อกับแอป Horizon ได้นะครับ หลังจากใส่ Pairing Code 5 หลักแล้ว ก็ไม่สามารถเชื่อมต่อกับตัว Horizon ได้อยู่ดีครับ การหลังซ่อมนะครับ หลังเรากดเชื่อมต่อกับตัวแว่นเนี่ย ก็จะขึ้นมาให้เรา continue setup ต่อได้เลย เราสามารถกดเชื่อมต่อกับตัวแว่นแล้วใส่ตัว pairing code ที่แสดงในตัวแว่นได้เลยนะครับ รอสักครู่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเจอตัวแว่นแล้วนะครับ เราก็สามารถ continue แล้วก็ใช้งานได้ตามปกติเลย และนี่จะเป็นภาพในตัวแว่นนะครับ ก็สามารถใช้งานได้ตามปกติเลย
Welcome to a new reality where the boundaries between physical and virtual disappear.
และถ้าหากคุณกำลังมองหาแว่น VR หรือ Meta Quest ร้านเรามีสินค้าคุณภาพพร้อมบริการประกันภายในประเทศ ที่สามารถส่งซ่อมภายในประเทศได้ทันที และถ้าหากสินค้ายังอยู่ภายใต้เงื่อนไข ก็สามารถส่งเคลมได้อย่างรวดเร็ว หากสนใจสามารถติดต่อได้ที่